ขณะนี้อยู่ที่ใต้ต้นลำดวนนะคะ นี่คือดอกลำดวนที่เก็บมาจากต้น นี่ไงต้นลำดวน ต้นลำดวนนะคะ ต้นลำดวน เนี่ยลำดวน นี่คือดอกลำดวน ต้นลำดวนหน้าบ้านนะคะ นี่คือดอกลำดวนเนี่ยดิฉันเก็บมา นี่หลานก็มาปลูกเปใต้ต้นลำดวน นอนเป นอนเปใต้ต้นลำดวน <laughs> เอ๊ะนอนได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยว ลำดวนจ๋าขอนอนเปก่อนนะคะ ยายจะนอนเป ยายจะนั่งเป ขออนุญาตนั่งเปนะคะ ต้นลำดวน <laughs> อยู่บ้านนอกก็ไม่ต้องแต่งหน้า ร้องเพลง โอปากการันดูลบางเอ๋ยปากกาเอ๋ยรันดูล กาปุงแต่สรูล เมียนกีลวบมือ โอปากการันดูล ปากการันดูล